Leapmotor ครับ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ Leap B10 ซึ่งเปิดตัวทั้งหมดมี 3 รุ่นย่อย แล้วก็มีขนาด 2 แบตเตอรี่นะครับ ราคาเริ่มต้นคือ 698,000 บาทเป็นไง
โอ้โห
ราคาโอเคไหม
ราคาโอเคไม่เท่าไหร่นะแต่แบรนด์เนี่ยไม่ได้คุ้นเลย
งั้นโอเค งั้นเดี๋ยวฟังข้อมูลของ Leap ก่อน Leap อ่ะ B10 ก่อนหน้านี้ Leap ต้องพูด Leapmotor เคยเปิดตัวในประเทศไทยไปแล้ว แล้วก็มีรถยนต์โมเดลหนึ่งก็คือ Leapmotor C10
ก็คือปีที่แล้วเปิดตัวรุ่นเดียว
ใช่ มา ใช่มาตั้งแต่ช่วงงานมอเตอร์โชว์แต่มันค่อนข้างเงียบเห็นไหม
ครับ อืม
ด้วยจำนวนรถด้วยตัวราคารถด้วยอะไรทุกๆอย่างอ่ะที่มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ เห็นได้ชัดเลยว่าราคาเปิดตัวรุ่นใหม่โมเดลใหม่ที่ระยะเคลมวิ่งประมาณนี้กับเทียบกับตัวเดิมนะที่มันเป็นแบบ ขนาดแบตเตอรี่ใกล้เคียงกันแต่ราคาล้านกว่า เพราะนั้นมันก็เลยแบบไม่อ่ะตัวนี้ไปไกลเลยได้ดูน่าใช้มากกว่าเยอะและอีกอย่างหนึ่งนะตัว C10 กับ B10 อ่ะมีความละม้ายคล้ายกันอ่ะเหมือนแฝดอ่ะแต่ตัว
ครับ
B10 มันจะแบบดูย่อมเยาวกว่ามิติรถก็ใกล้เคียงกับ C10 แล้วก็มีความเป็นแบบเหมือน SUV Coupe มากกว่าตัว C10
อืม
ประมาณนี้
เป็น B segment ไหม B10
ต้องพูดว่าถ้าจากมิติรถแล้วนะเป็น C คือขนาดรถเขาอะความยาวอยู่ที่ประมาณ
ฟรี
4,500 กว้าง 1,800 แล้วก็สูง 1,665 มิลลิเมตรระยะฐานล้ออยู่ประมาณ 2,715 มิลลิเมตรซึ่งกลุ่มแบบนี้มันก็ใกล้เคียงกับ Atto 3
อืม
เนาะ CX-5 แล้วก็พวก MG HS
ครับ
ก็คือแบบ C เลยอะ Haval ให้ตัวหนึ่ง H6 ความจริงๆแล้วในมุมพี่นะ B10 ตอนนี้คู่แข่งที่น่ากลัวสุดคือ Jaecoo
อ๋อ
J5 คือ Jaecoo J5 เองก็มีมิติรถที่ใกล้เคียงประมาณนี้แบบจะมาทะลุ C SUV ชนกัน
สำคัญสุดคือราคา
ถ้าเรามองกันเรื่องของราคานะตัดเรื่องของมิติรถทิ้งไปนะ Leapmotor ก็คือแบบเป็นตัวฉกาจในแบบเหนือ entry level มานิดนึงอ่ะคือถ้า entry ตอนนี้ไปอยู่ที่ 500,000 600,000 ใช่ไหมถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบจับต้องได้ง่ายๆเลยตัวนี้ก็แบบอัปเกรดถือว่าใหม่ขึ้นมาแล้วกันมันก็แตะไปที่ 600,000 กว่า 700,000 แต่ว่า ก็ทำให้แบบดูตัวเองดูเป็นพรีเมียมที่ mass นิดนึงอ่ะซึ่งลองไปจับมาแล้วก็รถเนียนใช้ได้งานประกอบดีมีรถมี detail เยอะดูราคากันก่อนเขาเปิดตัว3รุ่นย่อยนะคือ B10 Life ราคาอยู่ที่ 698,000 บาทตัว Style อยู่ 758,000 บาทแล้วก็ตัว Design อยู่ 798,000 บาทมีส่วนลดทันที 10,000 บาทสำหรับคนที่จองเพราะว่าคันนี้เขาเปิดวันที่10เดือน10ตอนนั้นเขาเปิดโปรโมชั่นจอง 1,010 บาท
ครับ
ก็จะมาให้ส่วนลดเลยทันที 10,000 ตอนนี้ใครจองปุ๊บได้ 10,000 เขาบอกว่า1,000 คันแต่พี่คิดว่าอาจจะมีมากกว่า1,000 คัน
ไหลไหลไป
เดี๋ยวนี้ใครๆก็แบบต่อโปรกันเนาะ
อืม อืม
การวางรุ่นย่อย3ตัวเนี้ยจากที่ดูหมดแล้วอ่ะพี่ว่าเขาวางเขาจัดตัวออปชันมาดีแล้วก็เน้นขายจริงจังมากเลยถ้าเรามองใน3เกรดนี้ตัว Life ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยแบตเตอรี่จะน้อยสุดคือ 56.2 กิโลวัตต์ แล้วก็ตัว Style กับตัว Design ที่เป็นตัวท็อปจะให้แบต 67.1 กิโลวัตต์ฮาว
กลางกับท็อปตัวแบตเท่ากัน
ซึ่ง ใช่ ใน 3 รุ่นนี้ตัว Style กับตัว Life จะออปชั่นเหมือนกันเดะทุกอย่างที่เป็นเบาะผ้า ไปเน้นเลยไปดูได้เลยจะเป็นเบาะผ้า แล้วก็ตัวท็อปสุดจะเป็นเบาะหนัง มีเบาะไฟฟ้าแค่นั้นเลย ก็เหมือนกับ รุ่นล่างสุดเอาไปแบตเตอรี่ประมาณนี้เบาะผ้ารุ่นขึ้นมาเฮ้ยได้ขับไกลขึ้น
อืม
แต่เป็นเบาะผ้าอยู่ แล้วก็ถ้าคุณชอบ luxury
หรูหน่อย
หรูหน่อยเบาะไฟฟ้าไปเลยนั่นแหละเสริมออปชั่นให้
เบาะหนัง
แต่ว่าสเปคก็เต็มที่เท่านี้แหละคือ 67.1 กิโลวัตต์ฮาวระยะวิ่งเคลมไกลไหมต้องบอกว่าเคลมดูดีนะในขนาดแบตเตอรี่ 67 เนี่ยแล้วก็ค่อนข้างเยอะถ้าเราไปเทียบตัวกับ Jaecoo 5 อ่ะ Jaecoo 5 เขาแบตประมาณ 56 กิโลวัตต์ฮาวถ้าจำไม่ผิดเนาะประมาณนี้ก็ราคา 500,000 กว่าแล้วนะเราคุยกันวิ่งกิโล
เขาวิ่งจริงกันแล้ววิ่งจริงก็ได้300นิด
วัตต์ละหมื่น วิ่ง4ได้ถ้าแบตเต็ม100จริงๆอ่ะ300ไปปลายแต่เอาจริงมันจะมีแบบแกร็บที่หายไปช่วงแบบ 10% สุดท้ายอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ช่วงที่มันชาร์จช้าคือ20
ใช่ ใช่
80ถึง100อ่ะ
อืม
พวกนี้จะชาร์จช้าเพราะ ใช้จริงๆจังๆอ่ะให้เหลือ
แต่นี่เปิด
300
หัวมาวิ่งได้ไกลเลยนะ
516เป็นการเคลมบนแบต 67.1 กิโลวัตต์ฮาวนะถ้าเป็นแบตตัว 56.2 จะวิ่งได้ 442 ตัวเริ่มต้นตามมาตรฐานที่เราพูดกันคือ
ตัวเริ่มต้น
NEDC
ครับ
ถ้าเรามองกันตาม NEDC หักไป 30% 442 พี่ว่า 300 370 360 ใช่ประมาณนี้ตัวสไตล์เคม516พี่ว่าวิ่งได้400ต้นๆ420
วิ่งจริง 370
430แต่ต้องพูดกันให้ดีว่าแบบเขาบอกตัวนี้มีการจัดการพลังงานที่ดีช่วงล่างดีด้วยอันนี้ต้องไปลองกันว่ากันใน
รถจีนใช้คำนี้ทุกคันเลยมั้ยเนี่ย
ฮะช่วงล่างดีกำลังดีใช่ไหม
การจัดการดี
แต่อันนี้ต้องพูดอย่างหนึ่งว่าคันนี้มันเป็นของ เครือ Stellantis
ยุโรปป่ะครับ
ใช่ใช่ Stellantis อ่ะเป็นแบรนด์เครือยุโรปที่แบบมีแบรนด์ซีตองมาเซราติจี๊ปเฟียสอัลฟาโรมิโอ
จอดด้วย
โอปอลแล้วก็เปอร์โยอะไรอารมณ์เนี้ยเขาก็จะมีกลิ่นอายแบบเป็นความเป็นยุโรปสูงไปดูตัวรถแล้วมีความแบบพรีเมียมสำหรับพี่รู้สึกว่ามันมี detail รถมีกลิ่นอายแบบความคิดแบบยุโรปจริงๆ
มันจะไม่รู้สึกเหมือนรถไฟฟ้าจีน คันก่อนๆเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่สเปคมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้จะวิ่งได้อยู่ที่218แรงม้า เป็นมอเตอร์ขับหลังด้วยนะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่240นิวตันเมตรเคลม0ถึง100 8วินาทีเหลือเฟือเหลือใช้
อืม
ความเร็วสูงสุด170กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหลือเฟืออยู่ดีปรับโหมดขับขี่ได้3แบบพวก
ล็อก
Eco Sport Individual อะไรประมาณนี้รองรับการชาร์จ DC สูงสุดที่ 168 กิโลวัตต์ฮาว
ครับ
168 กิโลวัตต์ ก็ 30 ถึง 80%ใช้เวลา 20 นาทีเอง ก็สเปคค่อนข้างสูง แล้วก็พี่ว่ามันสเปคอยู่ในระดับที่เพียงพอใช้งาน
อืม
ไม่ได้แบบเวอร์มาก แต่ถ้ามองกับราคาพี่ว่าเฮ้ยโหดนะ ถามให้สเปคแบบเนี้ยกับราคาเนี้ยโหด
อาจจะยังยอมเพิ่มจาก entry level สัก100,000ก็ได้ตัวนี้อ่ะ
ใช่ ถ้าเราเทียบประหยัดตะยางแล้วกัน J คู่ J5 แบต56 ก็5 590,000ใช่ไหม
ครับ
คันนี้ก็ได้แบต67 ราคาก็600,000กว่าไง
อืม
670,000ก็ยังอยู่ในช่วงแบบ
สมน้ำสมเนื้อตามเนื้อผ้า
ใช่จำพูดอย่างนั้นก็ได้ ตัวรถก็มีให้เลือกหลายสีมาก 7 สี มีสี Morning Dew Purple สีม่วง แล้วก็มี Starry Night Blue มีThunder Grey Lightning White Skyfall Grey Metallic Black Galaxy Silver จริง ๆ เลยตัวสีMorning Dew Purple อ่ะที่ไปดูแบบคันจริงอ่ะ เห็นแว็บแรกมา
ม่วงไหม
ม่วงม่วงอ่อนๆ สวยดีมาคัน
นี่
สีม่วงมาคันไปดูได้เลย โทนนี้เลย
นวล
เออนูใช่ม่วงนวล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 ก็สวยดีสวยดี ต้องยอมรับว่าสีรถสวย ซึ่งหลายคันพี่ดูแล้วเอ้ยมันเข้าท่า การวางดีไซน์ไฟความแบบวางดีไซน์รถไปดูคันจริงมา งานประกอบดีมาก คือลองดูล่องดูfitment ดูอะไรแล้วอ่ะ สวย เดี๋ยวดูภาพคันจริงเลยแล้วกันแบบรอบคันเป็นยังไงคันนี้ก็พี่ก็ติดนิดหน่อยตรงที่แบบประตูซ่อนอ่ะ
อืม
เนี่ยหลังๆก็แบบเออเห็นยิ่งข่าวเรื่องประตูซ่อนแล้วแบบอุบัติเหตุแล้วดึงไม่ออกนะประมาณเนี้ยรุ่นหลังๆ
อืม
คงจะไม่มีแล้วล่ะ
ใช่
ยุคนี้ก็ยังเจอประตูซ่อนอยู่อีกคันคันนี้อีกอันนึงหลังจากที่เปิดดูทั้งหมดด้านหน้าเขาเป็น frunk
ฟังนี่เหมือนช่องเก็บของไหม
ใช่ใช่ครับ เป็นที่เก็บของเหมือนที่วางของเหมือนของเทสลาเลย แต่ของเทสลาด้านหน้าเขาจะเก็บแบบแล้วปิดเลี่ยมหมดเลยนะ
อ่า ครับ
แล้วก็ระบบไม่เห็นอะไรเลยก็ปิดเนียนแต่คันนี้ open แล้วก็มี frunk วางเอาไว้
ฟังเหมือนฟังว่างอยู่บนเครื่องยนต์
เออใน
เทสลานี่จะ feel ซุปเปอร์คาร์
ปิดเรียบไม่เห็นอะไรเห็นเป็น frunk เดียว แล้วก็วางระบบข้างล่าง พี่ว่า frunk ของเทสลามันจะไม่ค่อยมีความร้อนแผ่มาตรงข้างหน้า แต่อันเนี้ยพอมองเห็นการ open แล้วเห็นพวกระบบอินเวอร์เตอร์เห็นตัวอะไรก็แล้วแต่ระบบไฟฟ้าอยู่ข้างล่างหมดอ่ะ
เนี่ยแต่ละรูปที่เราขึ้นให้ดูอ่ะ
เออ จะรู้สึกได้ว่า
ผมไม่กล้าวางของนะพี่
พี่ว่าวางได้แต่ไม่ใช่ของที่sensitive พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมมุติว่าแบบบางคนชอบเอากล้องเอาอะไรไปวางเปิดอะไรไม่รู้นะ
เผลอวาง power bank ไป
เออไม่ได้ไม่ได้ พี่ว่าไม่ควรเพราะมีความร้อนสะสม คันนี้เขาชูอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเขาบอกว่าใช้วิศวกรการพัฒนาของ Stellantis อย่างที่บอกเครือเขาอะโอ้แม่เครือยุโรปเนาะช่วงล่างเขาบอกว่าจูนโดยวิศวกร Stellantis ก็เคลมว่าขับดี
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะดีสักแค่ไหน ในรายละเอียดเขาบอกว่าคันนี้วาง balance รถยนต์ 50-50 หมายความว่าด้านหน้าด้านท้ายมันถูกกระจายน้ำหนักได้อย่างดีในตัวรถคือ
หมายความว่า
balance ลง 50-50 ใช่
ถ่วงได้อย่างสมดุล
ไอ วิธีการพูดแบบว่าการวาง balance 50-50 แบบนี้พี่เคยฟังมาของ MG ก็คือ MG4 แล้วเขาก็พูดเลยว่าพอวาง balance 50-10 แล้วแบบรถมันจะ feeling ขับดีมาก
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
ใช่ แต่อันนี้วาง balance เหมือนกัน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงเพราะยังไม่มีใครเคยลองขับจริงๆจังๆ แต่เมื่อเขาเคลมพูดเรื่องของทั้ง การเซ็ตช่วงล่างโดยวิศวกร Stellantis
ๆอืม
การวางถ่วงน้ำหนัก 50-50 เพราะนั้นก็ต้องมารอดูผลลัพธ์กันว่าเฮ้ย B10 feeling การขับจะดีมากน้อยแค่ไหน มาดูที่ภายในกันมั่ง งานประกอบดีเนียนสวยงามมาก พี่ดูแล้วพี่แอบ enjoy กับตัวที่มันเป็นเบาะผ้าที่เป็น 2 ตัวล่างเฮ้ยเบาะผ้างานดีอ่ะคือเบาะผ้าแบบ material ดี ทุกอย่างดูดี แล้วก็ ตัวคอนโซลหน้าก็แบบออกแบบให้วางเหมือนที่เก็บของได้ ตัวช่องแอร์ วางมาถ้าเป็นตัวท็อปตรงช่องแอร์ก็จะเป็นไฟแบบไฟ ambient light ที่ช่องแอร์ซึ่งแปลกปกติก็จะวางกันแบบเป็นเส้นตามคอนโซลใช่ไหมวางเป็นเส้นตัด
ครับ อืม
คันนี้วางไฟ ambient light เป็นที่ช่องแอร์ในบนตัวท็อปก็ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งภายในก็ดูมินิมอลแล้วก็ดูสวยดี แต่พี่แบบติดใจอย่างเดียวเลยอ่ะมันดีไซน์ข้างหน้าเหมือนแบบเป็นรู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 เยอะอ่ะพี่เลยคิดว่าคนที่เป็นโรคกลัวรูอ่ะ ลองเห็นดีๆมองดีๆพี่เอาพังะ
อืม
อารมณ์เนี้ยเคยมีคนผงะมาแล้วกับพวกโรคกลัวรูที่แบบออกดีไซน์ที่พี่จำไม่ได้รุ่นไหนเคยมีทั้งโมเดลที่มันเป็นกระจังหน้าแล้วก็แบบดีไซน์ภายในคนผงะแล้วเลือกกลัวรูมาแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็น
คอนโซลหน้า
ใช่ ตัวล่างสุดเป็นผ้าสีดำไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัวท็อปเท่านั้นก็จะมีให้เลือก2สีที่เป็นเบาะหนังสีเทาแล้วก็เบาะหนังสีเบจ
เท่ากับตัวล่างกับตัวกลางเบาะดำ
ใช่เบาะดำไม่ต้องคิดเลยเพราะนั้นเราจะดูตัวล่างตัวกลางเราดูเบาะดำกัน
ครับ
พี่ไปลองที่ตัวท็อปด้วยที่เป็นเบาะไฟฟ้า ปรากฏว่าเบาะไฟฟ้าก็มีความดีอย่างหนึ่งคือสามารถแบบเอนนอนได้เลยคือปกติแล้วเบาะไฟฟ้าก็จะมีการระดับของการเอนที่ไม่เยอะเนาะ
ใช่
อันเนี้ยพี่ลองเอนไปจนแบบ
แทบจะพิง
ใช่นอนหงายไปเลยใช่เพียงแค่แบบ
แถวสองแล้ว
ดีแฮะ
อืม
มันแบบมันนอนได้อ่ะ
ปรับสุด
ปรับสุดได้แบบเกือบนอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปยื่นไม่ยุ่งอะไรกับแถวสองนะพี่ แฮะมันแบบเอนได้เยอะดี งานประกอบดีดีไซน์สวยมันไม่มีความเหมือนใครเลยนะเท่าที่พี่ดูของพวกหัวหมอนของตัวคอนโซลตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างตรงคอนโซลข้างล่างมีที่เก็บแก้ว2อันก็เป็นแบบพับ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งขึ้นมาได้ไอเดียดี
ที่วางแขนลอยไหมครับ
ก็
แบบ
มันก็เหมือนเป็นทรงลอยตัวนะ คือเป็นที่เท้าแขนซึ่งมันใช้เท้าแขนได้ดีมากแล้วก็ใต้ที่เท้าแขนอ่ะ ก็จะมีพวกปลั๊กมีทั้ง Type A Type C
อ๋อมันก็ไม่ได้ลอยตัวขนาดนั้นเพราะมันเชื่อมมาจากคอนโซลกลาง
ใช่ ใช่จะคอน
ที่วางแก้ว
ใช่มันยื่นออกมาแล้วก็เป็นซ่อนที่แบบจุดชาร์จอยู่ข้างล่างมีช่องไฟ
อืม
12 โวลต์ให้ด้วยแล้วก็คันนี้ให้ไฟ 12 โวลต์ทั้ง Type A Type C หน้าหลังเลยแล้วก็ตรงรูเขาก็ทำแบบเหมือนเป็นไฟ หรี่เอาไว้อะให้เห็นว่าตรงนี้เป็นช่องชาร์จไฟซึ่งพี่ชอบไอเดียแบบนี้พี่เคยเห็นบางคันหลายๆคันเนี่ยเขาติดไฟไว้ข้างบนหรือว่าจะเป็นไฟล้อมรอบก็ได้ให้รู้ว่าพอมีการเสียบหรือว่ารูมันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
ทำให้รถเราอ่ะไม่ต้องเป็นต้องเปิดไฟภายในห้องโดยสารนะ
ไม่ต้องงมละ
ไม่ต้องงมแล้วเราเอาถือชาร์จมามือๆแล้วก็เสียบถูกรูแน่นอนเนาะตัว หลังคากระจกข้างบนอ่ะไม่มีสวิตช์แบบให้เปิดมีม่านปิดให้แต่ว่าต้องคุมผ่านตัว digital console ข้างในซึ่งเปิดได้ละเอียดมากอย่างพี่ลองเปิดแบบเอาเปิดตัวกระจกแค่ 20% มันก็แบบม่านทึบเลือดมาเปิดแค่ 20% ได้คือมันเปิด ได้
มันเหมือน stop
มันเปิดได้มีความแบบยังไงอะยืดหยุ่นดีอะคืออย่างปกติบางอันจะแบบเปิดเป็นระดับ3ระดับ
ครับ
2ระดับแล้วแต่นี่แต่ว่านี่คิดเลื่อนได้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยคุณจะเอาแบบ
อ๋อ
ให้แบบเจาะให้มันกว้างกี่เปอร์เซ็นต์ตรงม่านข้างบนอะไรอย่างเงี้ยดูดีดูดีมีไฟหรี่มีไฟส่องกระจกมีกระจกมองแต่งหน้าทั้งซ้ายทั้งขวาตัวนี้มีระบบ V2L ตัวคันนี้มีล้อ18นิ้วแล้วก็เคลมเรื่องของที่เก็บของภายในเนาะถ้าแบบไม่ได้พับเบาะจะอยู่ที่420ลิตรแล้วก็ถ้าพับอยู่ที่ 1,300 ลิตรถ้าเป็นตัวท็อปอย่างที่บอกเขาบอกว่าเบาะหนังเนี่ยชื่อ Oak-Tex Certificate ซึ่งไม่รู้ว่า Oak-Tex พี่ก็ไม่รู้จักว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าลองไปนั่งมาแล้วมันเรียวดีจริงๆนอกจากปรับไฟฟ้าได้แล้วก็จะมีเรื่องของระบบระบายอากาศเบาะแอร์ก็ต้องวงบนท็อปตัวท็อปเท่านั้นด้วยนะตัวล่างไม่มีกระจกข้างหลังให้เป็นแบบ privacy glass กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้ามีช่องแอร์ตอนหลังให้ด้วยแล้วก็ตัวรถก็มีการ์ด NFC แตะตรงที่กระจกก็เปิดรถได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจเหมือนกันจอกลางเขาบอกว่าให้เป็นขนาด 14.6 นิ้ว ส่วนจอคนขับอาจจะเป็นเล็กๆแถบเล็กๆอันเดียวเอง 8.8 นิ้วคันนี้ต่อ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็มีซิมการ์ดอยู่ในรถด้วย
อ๋อ
พี่เห็นเข้าไปปุ๊บก็อ้าวก็มีเชื่อมต่อ 4G แล้วปล่อย Wi-Fi ได้แล้วก็มีการอัปเดตระบบ OTA คือแบบอัปเดตตัวระบบปฏิบัติการภายในผ่านคลาวด์ตัวนี้ก็มีลำโพงแบบพรีเมียมเขาบอกถ้าตัวท็อปให้12ถ้าเป็นตัวล่างให้6ซึ่งไปดูที่ตัวลำโพงก็แบบเอ้ยมี detail ว่ะฝาลำโพงเขาก็จะมีเขียนว่า Stellantis
อืม
เป็นพลาสติก สวยดีในมุมพี่ก็ใช้ได้ถุงลมนิรภัยให้จัดเต็มมาก7ตำแหน่งเป็นคู่หน้า2ด้านข้าง2มีม่านอีก2แล้วมีตรงกลางเลยนะอีก1เพราะนั้นโอ้โหแบบเรียบร้อยครบเป็นกล้อง Around View 360 องศาเปิดแล้วพี่ลองเปิด test ดูให้ภาพชัดแถมมีระบบ record ด้วยในตัวมีเหมือนมีระบบ memory สามารถใส่ mem ได้สามารถใส่ซิมได้แล้วก็ชูเรื่อง ADAS 17 ฟังก์ชันชั้นสูงก็ ถึงระดับแบบช่วยควบคุมเล็กน้อยอ่ะ
อืม
ประมาณเลเวล2 plus ละกันเหมือนที่จีนๆแทบทุกคนเคลมอ่ะนะมีถึงขั้น lane keeping มีถึงขั้นช่วยเบรกอัตโนมัติ
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูว่าระบบพวกนี้ มันถูกพัฒนาภายใต้เครือ Stellantis ว่ามันจะดีแค่ไหนก็ทั้งหมดเนี่ยให้เห็นภาพก่อนละกันเรื่องของ ตัว Leap B10 คิดว่าเป็นไงเห็นทั้งหมดแล้ว
น่าซื้อ
เนาะ
ถ้าเทียบกับคู่แข่งตอนนี้นะผมยอมเพิ่มเงิน
อืม อืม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 
เพื่อให้ได้ interior แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของรถอะ
ก็ต้องบอกว่า Leapmotor ตอนนี้ถูกจัดการภายใต้PNA หรือพระนครยนตการ ชื่อนี้ก็นะ <laughs> คนเก่าคนแก่ คือพระนครเนี่ยก็ถือว่าเป็น distributor แบบเก่าแก่ของไทยเลยแหละ ตั้งแต่สมัยทำ BMW ทำรถยุโรปทำเฟียสทำหลายแบรนด์มากทำแล้วก็ตามกาลเวลาแล้วก็หายไป แต่ก็จริงๆก็ต้องพูดว่าพระนครก็ถือว่าเป็นมีเครือข่าย มีโชว์รูมมีอะไรพร้อมมากๆอ่ะประมาณนี้ให้ดูเรื่องของตัวLeaf B10 ชอบรุ่นไหน ถ้าเป็นเต้ยเลือกรุ่นไหนสามรุ่นย่อยนี้
ต้องตัวท็อปแหละอยากได้ชุดอยากได้ภายในสีขาวแต่ถ้าเอาให้ซื้อเองอะ
อืม อืม อืม
ตัวกลางดีกว่า
อืมเบาะผ้าเบาะผ้า
ใช่แต่ได้แบตที่เยอะขึ้น
อืม จริง ๆ ทั้งหมดทั้งมวลเลยอะ พี่ชอบตัวท็อปก็มีเบาะแอร์เท่านั้นเองอะถ้าเป็นตัวเบาะผ้าแล้วมีเบาะแอร์ได้ด้วยนะโห enjoy 740,000 เพราะว่า
ก็ไม่ต้องมีตัวท็อปกันแล้วแหละ
เออเนี่ยเอาจริง680,000เพิ่มตัวสไตล์ที่แบบได้แบตได้ระยะการขี่เพิ่มอะเพิ่ม60,000แล้วก็จะเพิ่มจากตัวแบบสไตล์ไปดีไซน์เพิ่ม40,000อะเอาเบาะหนังเอาอะไรอย่างเงี้ยเออในมุมพี่แบบเบาะหนังไม่เท่าไหร่หรอกแบบผ้าพี่ก็ชอบดีแต่แบบ
ใช่ใช่
ต้องการเรื่องของระยะการวิ่งอะ
ติดอย่างเดียวอะไม่น่าเปลือยช่องเก็บของด้านหน้าใต้กระโปรงเลย
เหรอ
อืม
ถ้าเก็บให้เรียบร้อยน่าจะดูดีกว่านี้เหรอ
ใช่
เออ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 อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว Leaf B10 ครับ
ครับ